เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
นิพนธ์กำชับการบริหารจัดการน้ำเขื่อนลำตะคองให้มีความเหมาะสมหลังวันนี้เตรียมระบายเพิ่มสั่งการปภ.ดูแลประชาชนท้ายเขื่อน นายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ว่าช่วงวันหยุดได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่นครราชสีมาที่เขื่อนลำตะคองอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาซึ่งปัจจุบันยังคงสามารถรองรับน้ำได้อีก50ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งคาดการณ์ว่าในช่วงวันที่ 27-28 ตุลาคมนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึงร้อยละ 60 กับมีฝนตกหนักในบางแห่งจึงจำเป็นจะต้องบริหารจัดการน้ำล้นตลิ่งน้ำท่วมฉับพลันเพื่อไม่ให้มีผลกระทบไปถึงท้ายเขื่อนลำตะคองและความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของประชาชนขณะเดียวกันก็ต้องเฝ้าระวังสถานการณ์พายุลูกใหม่อย่างใกล้ชิดทางนี้ได้มีการกำชับปภ.จังหวัดนครราชสีมาผอ.ชลประทานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำล้นตลิ่งน้ำท่วมฉับพลันโดยเฉพาะชุมชนเขตเศรษฐกิจตัวเมืองโคราชอำเภอพิมายอำเภอชุมพวงให้เร่งขนย้ายทรัพย์สินขึ้นสู่ที่สูงเพื่อลดผลกระทบจากการเพิ่มการระบายน้ำของเขื่อนลำตะคองในวันนี้ซึ่งได้สั่งการให้ปภ.เป็นผู้ประสานงานบูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่และเคลื่อนย้ายเครื่องสูบน้ำระยะไกลเครื่องจักรกลสาธารณภัยเข้าพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมสูงเพื่อให้พร้อมปฏิบัติงานและแผนเผชิญเหตุรวมถึงการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยตลอดทาง 24 ชั่วโมงด้วย ประธานหอการค้าไทยห่วงรถบรรทุกหยุดวิ่งกระทบพื้นที่เศรษฐกิจต้องเร่งเจรจาก่อนบานปลายไม่ผลักภาระให้ใครรับผิดชอบเพียงแค่ฝ่ายเดียวติดตามรายละเอียดกับคุณขวัญใจนวลจันทร์ค่ะ
นายสนั่นอังอุบลกุลประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเปิดเผยสำนักข่าว INN ว่ากรณีที่ผู้ประกอบการรถบรรทุกจะหยุดวิ่งหากไม่ได้รับการดูแลปรับราคาน้ำมันดีเซลให้อยู่ที่ลิตรละ 25 บาทหากหยุดวิ่งจริงจะกระทบในด้านการขนส่งสินค้าต่างๆอย่างแน่นอนหน่วยงานที่รับผิดชอบจะต้องมีการหารือในแนวทางการดูแลผู้ประกอบการรถบรรทุกว่าต้องการอย่างไรเพื่อบรรเทาภาระให้กับผู้ประกอบการในส่วนนี้ซึ่งราคาน้ำมันควรเป็นไปตามกลไกตลาดโลกทั้งความต้องการและการผลิตแต่ราคาน้ำมันที่สูงขึ้นนั้นกระทบกับทั้งผู้ประกอบการขนส่งผู้ผลิตสินค้าและประชาชนผู้บริโภคเวลานี้ภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องคงต้องมีการหารือช่วยกันแบ่งเบาภาระในส่วนนี้ด้วยกันโดยจะไม่ผลักภาระไปที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพียงฝ่ายเดียวและในช่วงนี้ที่เศรษฐกิจกำลังกลับมาฟื้นตัวจากการผ่อนคลายมาตรการต่างๆของรัฐบาลหากเกิดการหยุดขนส่งสินค้าต่างๆจะส่งผลกระทบต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจประเทศด้วยขวัญใจนวลจันทร์ผู้สื่อข่าว INN รายงานค่ะ
ปิดท้ายกันที่สภาพอากาศค่ะภาคใต้ฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักบางแห่งส่วนกรุงเทพมีฝนร้อยละ 10 ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนเริ่มมีกำลังอ่อนลง ประกอบกับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนภาคใต้และอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝน ส่วนภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น ฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนระมัดระวัง โดยภาคอีสานจะมีฝนตกเล็กน้อย ส่วนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกมีฝน10%ของพื้นที่ทางนี้หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างมีแนวโน้มทวีกำลังรุนแรงขึ้นและจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนล่างในช่วงวันที่ 27-28 ตุลาคมนี้กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้มีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส จบการเสนอข่าว 8:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN